ยอมเลยอ่ะ ไอ้สองคนนี้มันฉลาดจริงๆอ่ะ ไม่จำเป็นเลยที่ต้องถูกรางวัลที่หนึ่ง แค่ปล่อยข่าวว่าตัวเองถูกรางวัลที่หนึ่ง ก็ได้เงินเป็นล้านๆนะครับ
แล้วก็เบี่ยงประเด็นว่าเป็นการแย่งชิงรางวัลที่หนึ่ง สร้างดราม่าให้น่าสงสาร จนมีคนไปเปิดบัญชีตั้งกองทุน
ผมโง่เองบอส
ไม่แต่คือ เขาหลอกแองจี้กับเติมได้ยังไงอะ สัมผัสพิเศษอะไม่ทำงานเลยเหรอ
ก็ เวลาแองจี้อ่านความคิดเขาอะ ความรู้สึกมันบอกว่าเขาคิดแบบนั้นจริงๆ
ครับคุณแก้วผมว่า เวลาเราปักใจเชื่อใจหรือไว้ใจใครไปแล้วอ่ะ เราก็จะไม่ใช้สัมผัสพิเศษเข้าไปจับผิดครับ
เสียค่าโง่กันทั้งประเทศ
อย่าไปพูดแบบนั้นพี่แก้ว ให้พูดแบบปลอบใจกันเองดีกว่า คือพวกเราเนี่ย คิดดี ทำดี พวกเราเป็นคนดีไงครับ ก็เลยโดนหลอก จริงไหมครับบอส
หวังว่ายาต้านฤทธิ์ยาสลบตัวนี้คงได้ผล รู้ว่าเสี่ยง แต่วิธีเนี้ยแนบเนียนที่สุด ดูสิว่าอัจฉริยะอย่างแกเนี่ย จะทนลิปสติกยาสลบได้ไหม ผู้ล่าที่แสนจะฉลาดกำลังจะกลายเป็นเหยื่อของผู้หญิงโง่ๆอย่างฉัน
ทำไมช้าจังอะ รอนานแล้วนะไอ
นี่ ในกระเป๋าใบนี้เนี่ยมีเงินอยู่เกือบ6 ล้าน พอให้เราหนีไปกบดานได้สักพักแหละ
ไปเกาหลีกันไหม ไปแปลงโฉมแล้วค่อยกลับมาหากินใหม่ มองอะไรอะ มองเหมือนไม่เคยเห็น อะอย่าลืมสิ ว่าเราแค่หุ้นส่วนกันนะ
แต่เธอสัญญากับเราแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าถ้าเกิดงานเสร็จ เธอจะมีของแถมให้
ชอบลิปสติกสีนี้ไหมล่ะ
ชอบมาก
อาตมาก็โดนหลอกเหมือนกัน คนเรานี่จิตใจนับวันจะซับซ้อนยิ่งขึ้นนะ
นี่เป็นตัวอย่างเลยนะครับหลวงพี่ ที่ยืนยันได้ว่าทำชั่วแต่ได้ดี
ถ้าพิจารณาดีๆก็อาจจะไม่ถูกต้องนัก สิ่งที่เขาได้ไปมันคือเงินนะไม่ใช่ความดี
เอ้า ถ้าผมทำชั่วผมได้เงินเนี่ยต่อไปคนเขาก็ทำชั่วหมดนะครับ
แล้วเขาจะมีความสุขกับเงินไปได้นานแค่ไหน แล้วเขาจะต้องหลบซ่อนผู้คนไปตลอดชีวิตเหรอ หรือเติมว่าไง
ผมว่าทุกวันนี้คนเริ่มเชื่อแบบที่ฮะเก่าพูดเยอะนะครับ บ้านเมืองเราถึงวุ่นวายแบบนี้ไงครับ
แล้วก็มีการโกงกันด้วยวิธีแปลกๆด้วยนะคะ แล้วอย่างนี้คนดีจะอยู่กันยังไงล่ะคะหลวงพี่
ก็ต้องอยู่กันอย่างไม่โลภนะ คนฉลาดนะเขาใช้ความโลภให้เป็นประโยชน์ ลองคิดดูดีๆ เขาหลอกล่อว่าจะใช้คืนให้2 เท่า3 เท่า การบริจาคเนี่ยมันมีความโลภแฝงอยู่ เมื่อเหตุมันโลภซะแล้ว ผลของความโลภจะดีได้ยังไง
ถ้าตำรวจจับไม่ได้ ทุกคนก็สูญเงินนะคะ
แต่ต่อให้จับได้เงินก็ไม่เหลืออยู่ดีอะค่ะ
เด็กสองคนนั้นน่ะ เขาอยากได้เงินมากๆนะครับ เขาก็โลภนะครับหลวงพี่
จำไว้นะว่าความโลภไม่เคยปราณีใคร ผลของมันก็เหมือนกัน
สาธุ
ตราบใดก็ตามที่เรายังคงมีความโลภต่อให้มีเงิน มียศมีทรัพย์มีอำนาจมากมายเพียงไรก็ตาม เราก็จะยังไม่อิ่มเราก็จะยังไม่พอ และเมื่อเราไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักพอ สิ่งที่มีมากมายก็ไม่สามารถทำให้เรามีความสุขได้พระพุทธเจ้าเคยตรัสเอาไว้ว่าความโลภทำให้คนไม่รู้อรรถความโลภทำให้คนไม่รู้ธรรม ไม่รู้อรรถก็คือไม่รู้ว่าอะไรเป็นประโยชน์อะไรมิใช่ประโยชน์ ไม่รู้ธรรมก็คือไม่รู้อะไรเป็นสิ่งควรทำเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเมื่อเราถูกความโลภครอบงำแล้วเราจะทำอย่างไร คำตอบก็คือ ต้องฝึกเจริญสติให้มากๆฝึกพัฒนาปัญญาให้มากๆแล้วก็ถอนตัวเองออกมา นั่งถามตัวเองว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ แล้วยิ่งกว่านั้นให้ถามว่า ผลแห่งความโลภของเราเนี่ย ถ้าเรากระโดดตะครุบบางสิ่งบางอย่างที่มันล่อตาล่อใจเราได้สำเร็จ สิ่งที่ได้รับมาเนี่ยมันจะคุ้มไหม วันหนึ่งข้างหน้าเราจะมานั่งยิ้มด้วยความยินดีปรีดาด้วยความภูมิใจหรือเราจะต้องมานั่งกินแหนงแคลงใจไปทั้งชีวิต คิดถึงผลระยะยาวอย่างนี้แล้วเราจะรู้เองว่าเราควรจะตามความโลภไปหรือไม่